สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางฮานอยนะคะ เย่สามตัวแตกนะคะ ทุกคน โอ้ ถ้าจับดีๆ นี่ได้เกือบทุกวันเลยนะคะสามตัวเนาะมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ไม่ชัดเจนไหมเนาะไม่นะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ช่องของแอดนะคะ แนวทางฮานอยเดิม จะมีของหลานแล้วก็ของแอดนะคะ ใครชอบสูตรแอดจัดสูตรแอดนะคะ ใครชอบสูตรหลานจัดสูตรหลานนะคะ ทุกคนเป็นประวัติศาสตร์ค่ะในรอบหลาย ๆ เดือนเลยนะคะ แตกวิ่งลูดนะคะ7นอยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแอดขออนุญาตชาร์จไมค์อีกตัวก่อน ชาร์จไมค์อีกอันเนาะอ๋อมันก็ชาร์จเข้าอยู่แอดนึกว่าไมค์พังนะคะได้ยินชัดเจนไหมเนาะมัน ต้องชาร์จไมค์สำรองไว้นะคะ เดี๋ยวโซไปโซมา แบตหมด แบตไม่หมดนะคะมาดูกันเลยนะคะ เราเข้าอะไรยังไงยังไงบ้างเนาะว้าว678นะคะวิลิสมาลาสแมนแตนนะคะ234ที่แอดชอบไปเห็นไหม234ที่แอดชอบมันก็มาดิทุกคนอี234ของวันก่อนนี้เนาะของเมื่อวาน อันนี้เหม็นอะไรวะ ทุกคน แอดอัดคลิปอยู่ในห้องทำไมมันเหม็น เอาเขาบอกว่าตอนกลางคืนห้ามทักห้ามท้วงอะไรบ่แม่นบ่ค่อยคือทักเลยเห็นเอานะคะ6นะคะ6เข้าอะไรบ้างนะคะ6เข้านี่นอยพิเศษนะคะ7เข้าพิเศษนะคะ7เข้าพิเศษเอาเขาคือลัดทุงลัดดุงล่ะ279นะคะ เราต้องดูนอยกิจก่อนเนาะนี่นะคะ เข้าไปที่7นะคะ นี่เลยนะคะ ก็เจาะเข้านะคะ79เนาะแตก3ตัวนะคะนี่นอยกิจแตก3ตัวก็คือตัวนี้เลยนะคะ3ตัวนะคะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับนอยปกติคะทุกคน ช่วงนี้มันบ้าเหรอคะโอ้ยแอดก็อยากสีนี้จากศูนย์อยู่เด้ช่วงนี้นอยปกตินี่ต้องยึดหลักศูนย์ไว้นะคะ ทุกคน ก็ติดแถวๆตัวเก่าตัวเดิมนี่แหละค่ะไว้นะคะ นี่นะคะ7นะคะ74เราไม่มี63เราไม่มีนะคะนี่เห็นบอก34ก็ยังมา34นี่เม็ดเดียวของวันก่อนเนาะ78นี่มี78มันมา37เนาะนี่เน้นๆของเรานะคะ609ค่ะแตกไปเลยค่ะ3ตัวนี่แตกแล้วนี่690 691 692นะคะ ใครได้จับเอาไหมนะคะนี่ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะจับ3ตัวได้ตัวเน้นเลยนะคะเน้นๆแขนๆนะคะก็ดีใจด้วยนะคะนี่เนาะก็เข้าไป609ตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้า8นะคะโอ้ยแอดว่ามืออื่น8ยังได้นี่ เหมือนพรุ่งนี้ 8 จะเดินเลยค่ะ เดาเอาค่ะ เอานะคะ นี่ 7 นะคะ 7 VIP นะคะ 81 นะคะ นี่เราก็เจาะเข้า VIP โอ้ ปังตัวนี้ทุกคน FC ปังตัวนี้ เข้าอะไรบ้างตารางนะคะ ก็ 2 นะคะ นี่ 279 นะคะ ตารางสายบิน 279 แล้วก็แตกไปนะคะ เอียงก็ 609 นะคะ 609 โอ้ ดีใจด้วยกับ FC นะคะ มื้ออื่นนี่ละมันสิเบิ้ลแอดว่า อันแอดก็หาแต่เบิ้ลได้เดี๋ยวนี้เบิ้ลก็จักอยู่ไสดอกค่ะ แอดแล้วก็จับได้แต่เบิ้ลนะคะ นี่ก็จับได้เบิ้ลอีกนะคะ ทุกคนมันจะไปเบิ้ลลาวพัฒนาหรือเบิ้ลที่ไหนแล้ว มันก็สิเบิ้ลดีแท้ค่ะ หวยเป็นแต่เบิ้ลอยู่เด้ค่ะ ไม่เบิ้ลก็พี่น้องนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ แอดเดาเอานะคะ ลาวพัฒนามันจะเป็นเลขประมาณ 5 6 7 8 9 ขึ้นไปนู่นนะคะ 5 6 7 8 9 แล้วมันก็จะไม่ได้ประกบต่ำนะคะ มันก็จะประกบพวก 5 6 7 8 9 อันนี้สายเดาค่ะ สูตรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราเดาไปก่อนนะคะ เส้นทำงานค่ะ เส้นทำงาน FC ว่าเส้นอีกแล้วแอดว่าซั่น หวยบ่ได้เด้ แอดต้องมีเส้นในโตเด้อเฮ้ย เม็ดเดียว เอานี่นะคะ 34 นะคะ 34 เราแตกเด้งไปเลยนะคะ โอ้ย พวกเจ้าคือเลิศแท้ 34 นะคะ อันนี้ 63 นะคะ ก็เข้าไปนะคะ 06 นะคะ ลากแตกอีกแล้วนะคะ 06 นะคะ 78 นะคะ เด้งอีกแล้วนะคะ โอ้ย เจ้าคือแตกค่ะ โอ้ ประวัติศาสตร์เลยนะคะ สายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งรูดแตกนะคะ ตัวเด่นก็หมดเลยเนาะ 6 7 8 นะคะ อันนี้ 2 เด้งนะคะ อันนี้ก็นี่เนาะ อันนี้ก็เด้ง โอ้ คือเด้งคักแท้ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ FC ที่เข้ามาติดตามแล้วหมานแล้วเฮงแล้วปังนะคะ ทุกคน แล้ว FC ก็โชคดีกันทุกท่านนะคะ อย่าลืมเด้อ ช่องแอดมีสูตรแอดแล้วก็สูตรร้านนะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตรร้านนะคะ เจ้าของช่องชอบค่ะ แนวทางฮานอยนะคะ อ้าว นี่นะคะ ฮานอยรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 23 เนาะ 23 กันเบิ้ลกันหามอีกแล้วนะคะ มันจะไปเบิ้ลไปหามไหนนะคะ โอ้ย แอดว่ามันก็เป็นตาอันนี่ละค่ะ เส้นมันบวก มันชอบตามตูดดีนัก เม็ดเดียวแอดเลยเอามาค่ะ นี่กันเบิ้ลกันหามอีกแล้วค่ะ มันจะไปเบิ้ลหวยไหน บ่แม่นสิไปเบิ้ลละอันลาวพัฒนาบ่ค่ะ 110001 นี่ไม่ใช่เราจับได้อยู่บ่ เขามีจับได้อยู่บ่เหรอ นี่นะคะ 901 นะคะ 92 นะคะ 092 นะคะ 901 เนาะ ตัวเด่น 92 91 90 นะคะ 02 01 00 นะคะ 12 11 นะคะ แล้วก็ให้ 61 นะคะ แอดก็กลับให้แล้ว มันก็อยากกลับอีกเนาะ 78 นี่แอดเอามาจากนู่นละค่ะ ในตารางนี่แหละค่ะ แล้วก็ของตัววันที่ 22 กันเนาะ เอ้า มันชอบตามตูดดีนะ ก็ค้นมันมาให้หมดค่ะ นี่นะคะ แอดก็กันไว้นะคะ ตัวแอดชอบเฉยๆค่ะ ไผมักนำก็จัด ไผขัดก็ผ่านนะคะ มันก็ต้องกันตัวเดิมไว้นะคะ มันต้องกันตัวเดิมไว้ค่ะ เพราะว่านอยปกติ เดี๋ยวนี้มันยิ่งออกบ้าๆบอๆอยู่ แอดก็กันไว้ให้ค่ะ เวลาเราตามตัวเก่ามันก็ไม่มานะคะ แต่มันก็เก่าโพด 609 ว่าซั่น โอ้ ไผสิไปคิดพ้อว่ามันสิออกสามตัวบัดนั้นเนาะ อาจจะมาสองตัวนะคะ แต่ก็คงคิดไม่ถึงหรอกค่ะว่าจะมาสามตัว โอ้ ถ้าพรุ่งนี้ออก 609 อีกนะคะ คนคือสิเผาเวฟบ่เบิ่งทรง 769 นะคะ 1 นะคะ 802 นะคะ 7698102 นะคะ ตารางของเรานะคะ 901 902 911 912 นะคะ 001 002 011 012 นะคะ อันนี้ก็เลขธูปของเราเนาะ เลขธูปค่ะทุกคน ช่องของแอดนะคะ ก็จะแบบว่าหลากหลายแนวทางนะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อ มีหลากหลายแนวทางก็เป็นแนวทางจริงๆนะคะ อยู่ที่ FC จะตัดสินใจกันเอาเด้อค่ะ ชอบสูตรไหน ถูกชะตากับสูตรไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ดีค่ะ ให้คัดเอาเลือกเอานะคะ มาดูเด้อ หลักร้อยแอดให้ไป 890 นะคะ นอยกิจให้ไป 78 นอยพิเศษ 78 นอยปกติ 58 นอย VIP 12 นอยกาชาด 03 นอยสามัคคี 78 นะคะ นอยพัฒนา 56 ขอให้ปังอีกนะคะ วันนี้ปังๆอีกนะคะ จะตัวไหนก็ช่างละ ขอให้มานะคะ คือสิบ่หนีจาก 58 แอดว่าพรุ่งนี้นะคะ 60 เรามีแล้วใช่ไหม 69 60 กันไว้แล้ว เออ ให้มันออกอยู่นี่แหละค่ะ เป็นเดือนค่ะ มันก็ออกวนอยู่แต่แถวนี้เนาะ อ๋อ อยู่แต่เก่าๆเดิมๆ พรุ่งนี้ก็คงจะ 58 หรือเปล่านะคะ FC ก็คนเขาจะก็สิด่าหัวมันแล้วบาดนี้ <laughs> ออกโหดมาก โอ้ย ออกก็โหดโพด 690 พุ้นนะ แอดนึกว่าเครื่องเขาตายค่ะทีแรก ไปดูผล ฮะ 690 พุ้นนะ เอา ดีใจกับทุกท่านที่ได้นะคะ โอ้ สายวินปังเลยนะคะ ช่วงนี้วินแตกดีนะคะ วินแตกดี เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับคลิปหลานนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปนะคะ เผื่อเจ้าที่เจ้าทางให้โชคนี่ เห็นไหมนี่ 58 นะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะมา 582 หรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ